น้ำมันมวยนี่เรือ
เปรียบเทียบ ก็เหมือนกันเปรียบเทียบได้หมดนะ
เข้าเทียบทุนอีกแล้วลุงแวว
ครับผม
เอาละ
ส่วนเรือเทพองค์อินก็พรวิชิต ที่ได้รวมกันจึงใช้ชื่อว่าพรวิชิตออกหน้าแล้วก็เทพองค์อินตามหลัง
ออก มาแล้วจ้า
เอาละไว้ลองน้ำแดงนะพยักหลายไม่มีวันตายหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าแหนว่าได้แหนว่าได้กันแหนว่าได้นะว่าดูว่าเมื่อพรวิชิตไม่กลัวแล้วพรวิชิตกับพัดไหวไม่กลัวแล้วไม่กลัวเรือเสียป่าจะได้เทพของใบน้ำประเทศนรสิงห์88ได้ว่าได้เทพนรสิงห์88เจอกับว่าเรือเทพองค์อินหรือว่าพรวิชิตพรวิชิตจากวัดสว่างอัมพวันวัดสว่างอัมพวันโดยทีมงานของเป้งสุพรรณชุดบางมาที่รักดูอัดกับปุ้ยประดาทองใครอยู่ใครไป
ใครอยู่ใครไปตามสายตายังกอดคอสมันเกินเสมอกันเลยร่องสีน้ำในน้ำเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์ท่านจะได้เทพโหใบบอกว่าห้ามแพ้นะเว้ยปุ้ยไอ้ปุ้ยห้ามแพ้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างปั๊มต่างคนต่างไปลุยว่าแล้วเทพนรสิงห์พายนำมาเบลอเตอร์เลย
น้ำแบบนี้มันยังน้ำไม่ขาดเท่าไหร่เพราะว่าเก่งเริ่มเคาะแล้วเก่งเริ่มเคาะแล้ว88บอกว่าหนีสบายสบายแล้ว88ก็ดึงยาว88ดึงยาวหนีมา88ดึงยาวหนีมา88ดึงยาวหนีเข้า
เป็นชัย
ใช่
ครับผลการตัดสินล่องน้ำแดงครับเทพนรสิงห์88เป็นฝ่ายชนะ เทพนรสิงห์88เป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
ครับเรือ55เราพายน้ำเดียวนะครับย้ำหลายๆครั้งนะครับพบกันหมดนะครับจะพายลำละ3เที่ยว นะครับนำเรือที่มีคะแนนเป็นที่1ที่2เนาะไปเล่นประเภทกอ ครับคู่ต่อไปครับร่องน้ำแดงจะเป็นแม่โขงเอกนาวา